โอเค 109 ก็เพิ่งออกไปนะครับ ทำขบวนโดยอัลสตอม C138 นะครับ 211 ก็อัลสตอมเหมือนกันไม่รู้หมายเลขอะไร นะครับ ก็เมื่อคืนก็ฝนตก นะครับ ก็พอจะทำให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเบาบางลงไปได้บ้าง แต่อีกหน่อยก็ไม่มีฝนแล้วเพราะว่ามันมาแค่ 2-3 วันนะครับเขาเรียกว่าฝนที่มาในฤดูร้อน นะครับนะก็ เมื่อคืนก็ชุ่มฉ่ำเลยนะครับนะบางที่อ่ะตกตั้งแต่เช้าอ่ะนะครับเอ้ยโทษขออภัยตกตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าของวันนี้อ่ะท่านผู้ชม บ้านผมก็ตกนะครับนะชุมแสงก็ตกเหมือนกัน นะครับที่ไหนตกบ้างก็คอมเมนต์มาบอกได้ นะครับเนาะโอเค ทำไมเครื่องกั้นมันยังค้างอยู่ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ โอเค109ก็เพิ่งออกไปนะครับ รถล่าช้าประมาณ20นาทีกว่านะครับนะ ก็ เหมือนเดิมนะฮะฮาร์ทบีทตีแผ่เมื่อวานก็กล่าวว่าจะออกมาถ่ายแต่ว่าฝนมันนั้นตกซะก่อนนะครับ เฮ้ยทำไมเครื่องกั้นไม่หยุดอะนะครับเพราะว่าปกติเวลาเครื่องกั้นอยู่เนี่ยมันจะไม่มีแสงอย่างนี้นะ แล้วจะเปิดไว้ทำไมอะ มันก็มีรถมานี่109ก็ออกไปแล้วนะครับก็เข้าเรื่องเลยนะครับก็ผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดขอนแก่นเนาะโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งจังหวัดขอนแก่นก็ โอเคหายสีแดงแล้วก็เข้าเรื่องกันต่อนะครับก็ผอ.คนนี้เนี่ยเป็นผอ.ที่เหี้ยมากนะครับนะผมกล้าพูดเลยเป็นคนที่เอาเงินจากโรงเรียนไปใช้เป็นของตัวเองก็คือไปใช้ส่วนตัวเช่นไปสร้างห้องนะครับไป อะไรอะ ไปทำอะไรต่างๆอ่ะในชีวิตประจำวันของตัวเองอ่ะซื้อรถซื้ออะไรนะครับ และอีกอย่างทุนปัจจัยอ่ะนะครับหรือเงินค่าอุปกรณ์การเรียนอ่ะซึ่งนักเรียนควรจะได้แต่ไอ้ผอ.คนนี้มันจังไรมากมันเอาไปหมดเลย นะครับนะจังไรโคตรๆมึงเป็นคนชั่วมากนะครับที่เอาเงินจากโรงเรียนไปใช้เป็นของตัวเองเนาะ คุณครูอ่ะเขาร้องเรียนนะอันเนี้ยไม่ใช่นักเรียนนะคุณครูกันเองอ่ะท่านผู้ชมนะครับผอ.คนเนี้ย รู้สึกว่าเหมือนจะมีการซื้อ อะไรวะซื้อยาเสพติดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะนะครับแต่ที่ข่าวออกมาเนี่ยก็เป็นคุณครูแฉกันเองนะครับว่าผอ.คนเนี้ยมันร้ายนะครับก็คือเอาเงินของโรงเรียนเนี่ยไปใช้เป็นของตัวเอง ไปใช้เป็นของตัวเองเป็นของส่วนตัวนะครับนะ ก็เป็นผอ.เนาะอย่าทะนงตัวนะครับนะเงินโรงเรียนไม่ใช่เงินของมึงฐานะบ้านมึงรวยหรือจนกูไม่รู้หรอกนะแต่มึงไม่ควรทำแบบนี้เลย นะ มันไม่สมเหตุสมผลเนาะนะครับ คือมันเป็นเงินของที่รัฐบาลเอามาช่วยนักเรียนไม่ใช่มึงเอาไปเป็นของตัวเองเนาะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองก็ เป็นพ่อนะครับขอไม่เรียกว่าพ่อคนแล้วกันเนาะ เป็นพ่อเนี่ยที่ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าอ่ะ โอเคก็เข้าต่อนะครับ เรื่องที่สองนะครับเป็นพ่อคนหนึ่งนะครับเตะลูกวัย11ปี นะครับเป็นผู้หญิงนะครับจิตใจมึงอำมหิตมากถามจริงมึงยังเป็นพ่อคนอยู่หรือเปล่า แฟนก็บอกว่าพอพอมึงก็ยังจะเตะอยู่นั่นแหละ ลูกมึงเป็นผู้หญิงไอ้เหี้ยไม่ใช่ผู้ชาย เนาะ มึงเป็นพ่อที่จังไรมากนะพ่อแม่อ่ะไม่ควรทำร้ายลูกเลย ไม่ว่าจะเป็นการตีการเตะไม่ควร นะครับมันไม่สมควรแต่ถ้าตอนที่เขาทารกอ่ะเรายังแบบว่า คอยบอกคอยตีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลูกมึงโตขึ้นเนี่ยอายุ11จะเข้า12เนี่ยเด็กมันอยู่แค่ป.5 ป.6 มันก็เป็นปมฝังใจแล้วพอเห็นพฤติกรรมพ่อที่มาเตะลูกแบบนี้ แล้วลูกเอาไปทำตามนะครับอย่างเช่นไปมีเรื่องอ่ะ พ่อจะรู้สึกยังไงวะ แบบว่าลูกสาวตัวเองไปมีเรื่องกับ อะไรอ่ะไปแย่งผู้ชายอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะพ่อจะรู้สึกยังไงพ่อแม่เขาจะรู้สึกยังไงนะ อันเนี้ยมึงเป็นพ่อคนแท้ๆมึงทำได้ลงคอ โหจิตใจมึงโคตรชั่วนะลูกมึงก็โตแล้ว11ขวบแล้ว เนาะลูกเขาต้องโตเยอะกว่านี้นะครับไม่มีการหยุดโตหรอกคนเราอะนะคนเรามันต้องโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆเจอปัญหามากมายก็แก้ไขนะแค่นั้นเองอันนี้เรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สามนะฝรั่งนะครับอีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่ผู้ชายนะอันนี้เป็นผู้หญิงนะครับไปเตะขาคนท้องที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับนะไม่รู้จังหวัดอะไรนะครับไปเตะผู้หญิงที่ท้องอยู่8เดือน นะครับเตะขาเขา เตะขาเขาอ่ะท่านผู้ชม อีก1เดือนเขาก็จะคลอดลูก มึงเป็นฝรั่งที่แบบว่า เอาตรงๆนะผมรู้สึกว่าฝรั่งสมัยเนี้ยที่เข้ามาไทยอ่ะรู้สึกว่าจะมีแต่คนที่เข้ามาดูถูกเหยียดหยามทั้งนั้นก็คือแบบทำร้ายร่างกายมั่งล่าสุดไปแย่งปืนตำรวจพอมาล่าสุดของล่าสุดไปเตะคนท้องเป็นคนไทย8เดือน โอ้โหถ้ามึงเตะท้องนี่ลูกเขาแท้งได้เลยนะ มึงเป็นคนทำไม่ใช่เขาทำนะมึงอะทำให้ลูกเขาแท้งได้แต่นี่มึงเตะขาเขามันก็กระทบลูกในท้องเขาอยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกเขาออกมาอาจจะไม่ครบ32หรือว่าอาจจะพิการก็ได้ นะ ล่าสุดออกมาขอโทษแล้ว แต่ฝั่งคนที่ท้อง8 เดือนเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ยอมนะครับ จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย นะครับนะ อันนี้คือเรื่องที่3นะครับ เรื่องที่4ในเรื่องของการกินนะครับแหมเอ้ย เอาใหม่เรื่องของตากล้องนะครับนะ สมัยนี้เนี่ยด้วยความที่เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ามาเยอะนะครับ เรามี YouTube มีโทรศัพท์มีอะไรต่างๆนานาเนาะแต่ว่า อย่างคนที่เขาเป็นนักกินจุกอะนะครับ อย่างเช่นพี่พีทอีกแดงเนี่ย เวลาที่เขาไปกินเนี่ยเขาจะมีตากล้องประจำตัวอยู่แล้วนะครับ ถ้าถามว่าเวลาที่เขากินน่ะเขากินยังไงนะครับ ตากล้องอ่ะ คือเขาอ่ะมีให้กินอยู่แล้ว ไม่ใช่เขากินคนเดียวเนาะเขาไปด้วยกันเขาก็ต้องกินด้วยกันอยู่แล้ว อย่างสมมติว่าพี่พีอีแดงเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่อเลยประมาณ10 โลนะครับ ตากล้องก็1ถ้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะพี่เขากินหมดได้คนเดียวก็ถือว่าเฟี้ยวแล้ว นะครับนะ เรื่องตากล้องมันก็เป็นที่แบบว่าคือเวลาเราไปไหนนะครับ เรา ยูทูบเบอร์โดยส่วนใหญ่นะครับย้ำว่ายูทูบเบอร์โดยส่วนใหญ่จะมีกล้องมีตากล้องประจำตัวอยู่แล้วนะครับ เวลาที่เขาไปกินของกินเนี่ยเขาก็ซื้อแยกนะครับนะ แบบว่าเวลาถ่ายอ่ะคือถ่ายกันว่าของกินนั่นน่ะอย่างเช่นลูกชิ้นยืนกินเนี่ยตามรอยลิซ่านะครับ ว่ามันมีรสชาติยังไงอร่อยตามที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วตากล้องก็กินที่หลังได้ไม่ผิดนะครับ โอเค อีกเรื่องนึงนะครับ อีกเรื่องนึงเนาะก็ ล่าสุดเนี่ยนะครับ รถไฟนะครับที่ปรับปรุงมาใหม่เนี่ย Royal Blossom ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือดอกราชพฤกษ์ นะครับนะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็ดอกอะไรไม่รู้อะนะครับนะ ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนะที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าเหมือนเป็นการปลุกผีนะครับ ก็คือเศษซากรถไฟเก่าเนี่ยที่มาจอดอยู่ที่ศรีราชามา6 ปีเนี่ยเหมือนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ก็คืออารมณ์เหมือนเราอะไปปลุกเขาให้ตื่นมา ก็คือจากที่เขาเป็นผีอะเหมือนเราเอาวิญญาณเขามาเข้าร่างอะให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง รถไฟก็เหมือนกันนะครับนะ เขาเรียกว่า Royal Blossom นะครับ ก็คือมันเป็นดอกไม้ประจำชาติเรา ก็คือดอกราชพฤกษ์นะครับนะเขาถึงเรียกอย่างนี้ไงนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่บางซื่อ หรือว่าไปที่วิหารแดงแล้วก็ไม่รู้ แต่น่าจะอยู่ที่บางซื่อ ก็คนญี่ปุ่นนะแสดงความคิดเห็นแบบว่าโอ้โห คุณกล้ายังไงอะปลุกผีมาแบบสุดจัด แล้วคนญี่ปุ่นยังชมด้วยนะว่าสวยนะครับ สีสวยมาก